สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะและพระอาจารย์ราวีนำพระวัดป่าธรรมยาตราธรรมสัญจรย้อนตามรอยบาทพระศาสดานายกส่งเสริมท่องเที่ยวนำคณะร่วมทำบุญวันมาฆบูชาสมทบสร้างศาลจีค่ะ เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะที่เกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำ อำเภอเมืองศรีสะเกษพระครูจารุธรรมพิมลหรือพระอาจารย์ราวีจารุธรรมโมเจ้าอาวาสวัดป่าโนนกุดลมได้จัดโครงการวัดเคลื่อนที่ธรรมสัญจรย้อนตามรอยบาทพระศาสดาในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้นำคณะพระสงฆ์และแม่ชีจำนวน เก้าสิบเก้า รูปเดินเท้าตามรอยพระศาสดาเพื่อจะลงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ในใจของชาวพุทธอย่างมั่นคงถาวรไปตลอดจนจวบพุทธกาลและขบวนธรรมยาตราได้แวะพักและช่วยเหลือพระภิกษุสามเณรที่อาพาธตามวัดต่างๆได้พร้อมใจสมานฉันท์บวรบ้านวัดโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษโดยมีดร.กัลยาณีธรรมจารีนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษและคณะกรรมการสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวศรีสะเกษประกอบด้วยนายวชิรวิทย์โรจน์ทองสุดนายโกวิทโกมลเทียนนางจินตลาศรีเมืองนางนงเยาจัตวานนท์นายสุวัฒน์มหาสุวิรชัยและร้านข้าวแกงปากใต้ได้ร่วมทำบุญสร้างมหาสถูปเจดีย์สารจีสร้างเสารั้วระเบียงสารจีต้นละห้าร้อยบาทเพื่อสมทบทุนให้ทางวัดสร้างศาลจีวัดป่าโนนกุดลมเพื่อให้เป็นที่ปฏิบัติธรรมฟังธรรมนั่งสมาธิเดินจงกรมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาในจังหวัดศรีสะเกษต่อไป พระครูจารุธรรมพิมลเจ้าอาวาสวัดป่าโนนกุดลมกล่าวค่ะว่าโครงการวัดเคลื่อนที่ธรรมสัญจรย้อนตามรอยบาทพระศาสดาได้เริ่มต้นเดินเท้าจากวัดป่าโนนกุดลมในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์เดินธุดงค์ไปปฏิบัติธรรมจำวัดที่วัดลุมพูวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ภัตกิจเช้าที่วัดผักขยาใหญ่ปฏิบัติธรรมจำวัดที่วัดบ้านเขินวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปฏิบัติธรรมจำวัดที่วัดป่าแสงอรุณวันที่ หนึ่ง มีนาคมปฏิบัติธรรมจำวัดที่วัดตาเมาวันที่ สอง มีนาคมปฏิบัติธรรมจำวัดที่วัดสำโรงโคเท่า วันที่ สาม มีนาคมปฏิบัติธรรมจำวัดที่วัดนิวาสสุวรรณาราม วันที่ สี่ มีนาคมปฏิบัติธรรมจำวัดที่วัดประชารังสรรค์วันที่ ห้า มีนาคมภัตกิจเช้าที่วัดประชารังสรรค์ตำบลทุ่งสว่าง ปฏิบัติธรรมจำวัดที่เกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำ วันที่ หก มีนาคมออกเดินทางจากเกาะกลางน้ำไปวัดเจียงอีเพื่อกราบพระราชกิติรังสีอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบและอดีตเจ้าอาวาสวัดเจียงอีศรีมงคลวรารามสิริอายุ แปดสิบเอ็ด ปี หกสิบ พรรษา ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่พระวิหารวัดเจียงอีศรีมงคลวรารามจังหวัดศรีสะเกษจากนั้นภัตกิจที่โรงเรียนไกรภักดีและเดินเท้ากลับไปปฏิบัติธรรมในวันมาฆบูชาตลอดคืนที่วัดป่าโนนกุดลมโดยมีนายเสถียรธรรมมือร่วมขับเพลงธรรมะด้วยด้านดร.กัลยาณีธรรมจารีนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวศรีสะเกษกล่าวค่ะว่าโครงการวัดเคลื่อนที่ธรรมสัญจรย้อนตามรอยบาทพระศาสดาได้มีธรรมยาตราเดินธุดงค์ด้วยเท้าเปล่ามาหลายวันท่ามกลางแสงแดดแผดเผาและมีพระภิกษุมีแผลที่เท้าซึ่งเกิดจากการเดินเหยียบน้ำบนพื้นตามเส้นทางที่เดินธุดงค์ผ่านป่าดงหลายรูปญาติโยมเห็นพระผ่านมาเป็นร้อยรูปต่างรู้สึกเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาตนเองจึงได้บอกบุญเครือข่ายให้มาร่วมทำบุญถือเป็นโอกาสได้ทำบุญวันนักข่าววันที่ ห้า มีนาคมและวันมาฆบูชาวันที่ หก มีนาคมด้วยซึ่งในนี้มีได้นำคณะกรรมการสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวศรีสะเกษและสื่อมวลชนศรีสะเกษไปร่วมทำบุญสร้างพระมหาสถูปเจดีย์สารจีสร้างเสารั้วระเบียงสารจีต้นละ ห้าร้อย บาทซึ่งวัดป่าโนนกุดลมต้องใช้เสาประมาณ ห้าร้อย ต้นจึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญสร้างพระมหาสถูปเจดีย์สารจีสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สอง แปด เก้า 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 วัดป่าโนนกุดลมหรือบริจาคเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี สี่ ศูนย์ ห้า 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 เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สาม ค่ะ